I'm a queen card. I'm a queen card. Take it further. I'm a queen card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 . Yeah. เอา <laughs> ก็เลยจะขึ้นเหมือนกันเลย
아, 역시 다 좋은데 이번 싱글 제일 좋네요.
그러네요.
맞아요. 신곡
퀸카
많이 사랑해주세요. 네, 와, 우리 끝났어?
끝났어.
끝났어. 가면 돼요? 네, 그럼 인사할까요?
네, 이렇게
อิน
뭐 아쉬워?
เดี๋ยวขอ test ระบบหน่อยดิ
네 명 먼저 인사하도록 하겠습니다. 네, 그렇습니다. 하나, 둘,
아이, 감사합니다. 지금까지 아이돌이었습니다.
많이
사랑해주세요, 퀸카. 자, 여러분, 제가 한번 네 갈게요.
เออแล้วทำไมเกต
둘, 셋, 아세, 마마마마마.
안녕하세요, 마마무입니다.
네, 여러분 저희가 Killing Voice로 돌아왔습니다.
มันก็ไม่ได้เดามาปะ
네, 그리고 저희가 1년 만에 완전체로 컴백을 했는데 많은 관심 가져주셨으면 좋겠습니다.
หรือว่ายังไงวะ โอเค
새 앨범 Travel 많이 사랑해주세요. 그럼
อืม
가볼까요?
네.
Drop the
Wait. Oh my god. จุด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 เสียนะ
뭐가 묻은 거니? 네
เออ
내가 헷갈리잖니.
มามามูมามามู
쳐다만 보지 말고 좀 더 다가와봐.
딩고, 너 나한테 관심 있지?
나 관심 있지? 아, 너 조심해라. Yeah, Mr. M and more.
Hey, Mister.
Go somewhere that's now now.
Let's go, Musta. 어서 말해봐, Mr. MMO. 삐딱하게 구는 거래 마치 베레모. 사랑 가보지 말고 빨리 와요 내게로. 사랑을 쟁취하는 거야 불러봐요 세레모니.
Mama mo, croquet Mr. M and more.
아마도 나 말고 딴 여자 있는 것 같다고.
여러분, Let's go with the show.
Hey, I'm Ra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 y. Mm. <laughs> ฉันไม่ได้ แป๊บนึงนะยังไม่ได้ มอนิเตอร์ 한 데 생각해 만 할 말이 없어 go away 수많이 별 필요해 원할래 또는 너는 편하니까 내 멋대로 해 ใส่แว่นดีไหม หรือไม่ใส่ดี ขอจะใส่แล้วกัน ขอจะใส่แว่น <laughs> 넌 너무 생각해 เอ้ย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  맞더라만 내 yeah น้องน้องน้องสนองนะจริงจัง
평소답지 않은 눈빛이
กันนั้น시간은 역시 집중해
Knock knock 지난 여름부터 밤낮 사춘기 소녀처럼 꿈꾸게 만들었어 romance 오늘만 기다렸어 oh yes oh 핸드폰은 없 치명적인 호흡 비밀스러운 party Got a red carpet 내 공간에 와준 널 환영해
Knock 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 knock
두 손을 머리 위로 clap your hand.
Yeah 박수 맞아 I figure 사랑 I figure we on the way on the way on the way 없는 난 것 같아 ไม่น่ามีใครมาแล้ววะ <laughs> อุ้ยสวัสดีค่ะ
Okay, so I've made this
สวัสดีค่ะ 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 ไว้รอบวงค่ะ โอ้ยดีใจอะที่อย่างน้อยก็มีคนมา เออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีครับ เอออุ้ยเนี่ยเวทขึ้นแค่คนเดียวตอนนี้ เออเฮ้ยแอบซุ่มวาดก็ไม่ซุ่มอ่ะก่อนหน้านี้ก็วาดให้ดูแล้วแหละ แต่ว่าไปลงสีมา เออแล้วไม่ได้ stream เพราะว่า
오케이.
อะไรวะ รู้สึกว่ามันแบบ process เราแบบ วาดวาดหยุดหยุดวาดวาดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ไม่ได้ ไม่ได้ stream ตอนลงสีให้ดูอะไรเงี้ย น้องก็จะหน้านิ่งๆ feel แบบเบื่อโลก <laughs> เห็นดอกไม้ตรงไอ้นี่ไหมตรงบนหัว คือ sunflower เอ้ยเดี๋ยวนะลืมแปะ Discord ตัวเอง ก็คือปกติจะอัปเดตใน อัปเดตชีวิตใน Discord เป็นบางที เออ อุ้ยพี่เลยขึ้น stream อ่ะ จะอัปเดตชีวิตช่วงที่หายไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่แปะไว้ตอนนี้ก็คือกิจกรรมของ ช่องคุณโหนะคะ ก็คือ ไปเล่นกันได้ คุณโหเป็นคนที่เรา respect มากแบบ เป็นคนเก่งอะแบบเขาขยันวาดรูปด้วยแหละ แล้วรูปน่ารักมากทุกคน ช่วงนี้ก็ ตบตีกับตัวเอง <laughs> ตบตีกับตัวเอง แล้วก็
My turn.
โอ้อยากบ่นมากกว่า แบบอยากมาเล่าให้ฟัง ว่าช่วงชีวิตที่หายไปเนี่ย ไปทำอะไรมา ก็ หายไปนานแค่ไหนวะ เดี๋ยวนะ หายไปนาน มีใครจำได้ไหมวะ <laughs> ทุกคนลืมไปหมดแล้ว ก็คือหายไปสักพักหนึ่งเลย เพราะก็ toxic กับตัวเอง มีแบบ แล้วก็ มีปัญหากับตัวเองนั่นแหละ ประมาณนั้น อ่ะ ที่จะมาเล่าวันเนี้ย คือ เข้าเรื่องเลยละกัน แม่ง เนี่ยแหละสาเหตุที่ชอบโดนเพื่อนด่า เพราะว่าแม่งเล่าแต่น้ำ แม่งเล่าน้ำเก่งมากเลย <laughs> ก็คือ วันเนี้ยเรา นอนไป3ชั่วโมงใช่ปะ แล้ว อุ๊ย มีคนเข้ามา ขอบคุณค่ะ คุณโฮสวัสดี <laughs> แปะไว้ให้เลย วันนี้ให้พื้นที่คุณโหเลย โอ้ย เพราะว่ามันจะใกล้สิ้นเดือนแล้ว มันกลางเดือนแล้ว ส่วนเราเดี๋ยวเราอาจจะมีคอนเทนต์วาดอันนี้แหละ แต่ว่าเราร่างไว้แล้วว่า ร่างไว้ประมาณ 1% เอามาอวดอวตารก็คืออันนี้นะคะ อวตารเรา ก็จะเป็นน้อง อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชอบ แค่ชอบสีอะ แบบสีจับคู่กัน อ่ะ เรื่องที่จะเล่าใช่ป่ะ คือเราอะ อย่างที่บอกคือเราชอบพี่เน็ต ก็คือเราอะชอบช่อง ชอบไปฟังช่องพี่เน็ต แบบเพลิน แบบเขาวิเคราะห์โคนัน วิเคราะห์คิระอิจิ ซึ่งเราตาม2อันนี้อยู่เหมือนกัน แล้วก็แบบแบบพวกคลิป creepypasta หรือ creepy case อะไรเงี้ยที่แบบเคสจิตจิต คือเราอะสนใจในมนุษย์ คือแบบเราอยากรู้ว่า มนุษย์มันจะไปสุดที่ตรงไหนความคิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีกิจกรรมนึงก็คือ ช่วงเนี้ยมีนิทรรศการของอาจารย์อิโตจุนจิ ซึ่งเราก็ชอบ แล้วแบบเหมือนพี่เนทอะ แจกของ แล้วเราอะชอบละครตัวของโทมิเอะ เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่แบบ ตอนดูแม่งน่าหมั่นไส้มากอะ แต่ว่าเป็นตัวละครที่ รู้ว่าจะใช้อำนาจตัวเองยังไง แต่ก็มีจุดอ่อน คือเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ แล้วกลายเป็นว่า โอเค เราก็ไปร่วมกิจกรรมใช่ป่ะ แล้วเราอะได้รางวัล แล้วรางวัลที่ได้คือเป็นโทมิเอะเว้ย แบบโอ้โคตรดีใจเลยแบบกำลังเข้า Discord ไปปุ๊บปุ๊บ หันไปมอง user ชื่อแรกที่ขึ้นน่ะ ชื่อแรกที่ขึ้นใน target นั้นน่ะ แล้วมันอยู่กลางจออ่ะ คือชื่อแฟนเก่า แล้วแบบ เดี๋ยวนะ คือ เดี๋ยว ตอนเนี่ย แล้วเหมือนเขากำลังออนไลน์อยู่มั้ง เขาออนไลน์อยู่แล้วแบบ ปึ๊บ แล้วก็เป็นแคปชั่นถึงแฟนใหม่เขาอะ แล้วแบบ แล้วก็ จากความดีใจเมื่อกี้ ก็คือกลายเป็นความอีหยังวะเลยแบบ กูทำอะไรที่นี่วะเนี่ย มันเป็นเซิร์ฟพี่เนทด้วยประเด็นน่ะ <laughs> แล้วแบบ เขาไม่รู้ว่าเป็นเรา เพราะว่าเราอะ ไม่ได้เปิดเผยตัวหรือใช้ชื่อตัวเอง
내 맘대로 골라 머리 어깨
โอ้ แล้วเขาอะแบบ <laughs> เรารู้ว่าชื่อนั้นนะต้องเป็นเขา แล้วเขาใช้รูปเขาเว้ย อ่ะ ก็คือช่วงนี้ อันนี้ใช่ไหมทุกคน งานหนังสือเนาะ ก็ <coughs> ก็คืองานหนังสือเมื่อวานไปมา ไม่ค่อยได้อะไร <laughs> เพราะว่าซื้อไปก่อนนั้นแล้ว ก่อนหน้านั้นก็คือซื้อไปเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ไม่กี่เล่มนะประมาณ5เล่มก่อนหน้านั้น ที่เป็นตัวแบบพวกแบบ fiction ที่เป็นนิยายสืบสวนอะไรเงี้ย แล้วก็ที่ไปหน้างานอะเพราะว่ารู้สึกว่าตอนแรกอะจะฝากฮิวเพราะว่าสังขารไม่ไหว แต่แบบ เอ๊ะ ได้เงินมาแล้วลองไปเดินดูไหมวะ คือเราอะชอบไปงานหนังสือเราไปทุกปี คือบางปีก็ไปเป็นสตาฟ บางทีก็ไปแบบไปเป็นนักขายอะไรอย่างเงี้ย คือ แบบบางปีคือไปทุกวัน ทุกวันที่เรียกว่าทุกวันจริงๆ ทั้งแบบวันที่ทำงานหรือไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย แม้ว่าจะอยู่ไกลบ้านก็ยังไป แต่เรารู้สึกว่าปีนี้จัด ไม่ดีอะ ตั้งแต่หลังโควิดมาที่ไม่ใช่บางซื่ออะ คือไม่ดีเลยอะ คือแบบ เดี๋ยวนะ เรา อายุเราตอนนี้คือ23ใช่ไหม เราทำงานหนังสือมาตั้งแต่17เราทำงานหนังสือตั้งแต่17 ก็กี่ปีวะ6 ปีไหมประมาณนั้น รู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่งานหนังสือในอุดมคติ สมัยเด็กเราอะคือเราไปงานหนังสือครั้งแรกอะก็คือตอน อายุ11 13ไปกับเพื่อน ไปกับเพื่อน เพื่อนพาไปอะไรเงี้ย แล้วก็แบบไปดูหนังสือแบบคุยกันอะไรเงี้ย เล่มแรกที่ซื้อคืออะไรวะเชอร์ล็อกโฮม แต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะเพราะว่าย้ายบ้านด้วยอะไรหลายอย่างมันก็เลยแบบหนังสือที่เคยมีมันก็ไม่มี ปัจจุบันที่มีก็คือเป็นอันที่เริ่มสะสมใหม่ แล้วพอไปงานหนังสือใช่ไหมเราก็ได้แค่มังงะ ได้มังงะ มังงะก็ เป็นสองเรื่องที่ ตามอยู่แบบตามมาเป็นเล่มอะนะ ไม่เรามีอีบุ๊กเราชอบอ่านอีบุ๊กมากกว่า ก็มันจบพอดีแล้วจบพร้อมกันด้วยนะโอ้โห อีกเรื่องแรกอะ อ่านตั้งแต่ม.3 เรื่องที่สองอะอ่านตั้งแต่ปีที่แล้วปี2 ปีที่แล้ว ในที่สุดก็จบสักทีนะฮะรู้สึกแบบ <sighs> หลุดพ้น ก็คือตอนนี้ไม่ บงกฎเนี่ย ไม่มีซีรีส์ไหนที่เราตามอยู่ยกเว้นของ อาจารย์เอนโจจิมากิอันนี้ก็คือพยายามไล่เก็บ แล้วก็ มี ตามเซนชูก็จะเป็นแบบ มียูริที่อ่านแล้วก็มี วายที่เป็นชายชายอีก ชายชายกับหญิงหญิงที่อ่านเป็นบางเรื่อง หลังๆแบบไม่ค่อยได้อ่าน แม่งไม่มีเวลา ของเก่ายังดองอยู่เลย First Love ก็ตามไม่ทันแล้วแบบออกเดือนละ4 เล่มไม่สู้ไม่มีเงิน แล้วเล่มหนึ่งมันแบบเกือบ200อ่ะแต่ยอมรับว่างานดี งานดีจริงปกดี กระดาษดี แบบปกหนามากกระดาษก็หนา แล้วก็แบบมีของแถมอีกเป็นโปสการ์ดบางทีแบบเป็น story แบบอะไรอย่างเงี้ยเป็น zine แล้วแบบ ลายเซ็นเคลือบทองอย่างเงี้ยซึ่งลายเซ็นเคลือบทองแพงมากถ้าสั่งทำ เข้าใจในฐานะที่เคยอยู่ในวงการนี้ ก็เข้าใจว่าทำไมถึงแพง แล้วก็ มี ที่ตอนเนี้ยยังติดค้างอยู่แล้วยังอยู่อีกนานเลยเนี่ยก็คือ ยูบุนกิจ <laughs> เพราะว่า เราตามโตมันใช่ปะโตเกียวรีเวนเจอร์ แล้วมันเพิ่งปล่อย spin-off ล่าสุดมา ก็คือตอนนี้ spin-off ล่าสุด2อัน ก็คือภาคตอนไมกี้ตอนเด็กที่เป็น โซยังกับ โซสเตย์ สองเล่มเนี้ยเป็นภาพสี ขนาดประมาณ เกือบ200หน้า แต่300กว่าบาทนะมันแอบแพงราคาแรงอยู่ กับอีกอันนึงก็คือ โตมันเวอร์ชัน จดหมายจากบาจิเรซุเกะ มี2เล่ม เป็น spin-off ของจิฟูยุซึ่งเป็น main เรา จิฟูยุกับพี่บาจิแล้วก็ คนหนึ่งคน ที่เคยอยู่ในตำแหน่งที่จิฟูยุเคยอยู่ <coughs> แล้วก็มีอะไรเดี๋ยวไล่ก่อนอ่ะ โคนันช่วงเราตามโคนันบอกแล้วก่อนว่าเป็นแฟนโคนันแล้ว แบบ พยายามเก็บทุกอย่างเพราะว่า ตามมานาน แบบว่างๆ เอาจริงๆป่ะเราสารภาพเลยว่า เราอ่ะก่อนที่ช่วงที่หายไปอ่ะคือเราไปนั่งเล่นเกมแล้วนั่งดูโคนัน แบบเหมือนเล่นเกมแล้วก็ย่อ ให้มันเหลือครึ่งจออ่ะแล้วก็ pop up ตัวโคนันไว้ข้างๆ pop up ไว้เสร็จปุ๊บอ่ะ ก็ pop up ไว้แล้วก็ดูไปเรื่อยๆตั้งแต่แบบโหหลายร้อยหลายร้อยตอนอะ ก็ครึ่งพันอะเอาครึ่งพันอยู่นะ <laughs> ครึ่งพันนะ แต่แบบถามว่าจำได้หมดไหมก็จำได้ไม่หมดหรอกเอาจริงๆบางทีเราก็โฟกัสเกมอะไรเงี้ย โหแต่แบบช่วงหายไปเป็นเกือบเดือนปะ ไปนั่งเล่นเกมแล้วแบบคือเราอยากเล่นเล่นไปด้วยแล้วดูโคนันไปด้วย ไม่งั้นเราจะไม่มีเวลาดูเลยนะเพราะเราเล่นเกมหนักมากแบบ แล้วแบบ อยากให้ทุกคนไปดูถูกลิขสิทธิ์อะเพราะว่าโคนันโดนถอดออกจากหลายๆที่แล้วเนื่องจาก1 LINE TV ปิด2ก็คือ AIS ไม่ต่อสัญญา และตอนนี้ปัจจุบันด้อมโคนันไม่มี มูฟวี่ที่ ดูได้อย่างแบบ ถูกลิขสิทธิ์แล้วอ่ะก็คือมีแค่มูฟวี่5ของ Fixer ที่สามารถดูได้อะไรเงี้ย นอกนั้นคือ อ่ะก็จะมี spin-off ฮันซาวะแล้วก็ วันสบายของซีโร่ที่ Netflix เป็นคนสร้าง แล้วก็มีอะไรนะ หมดแล้ว นอกนั้นก็เป็นซีรีส์ เป็นแบบ ปี1ถึงปี21เนี่ยดูได้ใน iQIYI แต่ว่าต้องเป็น VIP ส่วน True ID เนี่ย ปี1ถึงปี23เลย จะปัจจุบันละ เอ้ยใช่ป่าวะใช่ ถึงตอนปัจจุบัน แล้วประเด็นคือ เท่าที่เราไปรวบรวมข้อมูลอะ ก็คือตัวของ ตัวมังงะกับตัวอนิเมะก็คือ ไล่เลี่ยกัน แต่ประเด็นนะ จากใจเลยนะ เป็นแฟนจอมโจรคิดเป็นก่อนจะมาเป็นแฟนโคนันอะเป็นแฟนจอมโจรคิดมาก่อน แล้วแบบ เขียนทีเดียวอ่ะสี่เล่มรวด แล้วดองไว้10กว่าปีอะถึงกลับมาเขียนเล่ม5นี่ยังคิดเลยว่าแบบ เล่ม6นี่แบบฉันอายุ30แล้วแบบโกจูแม่งจะออก เล่ม10ให้กูยังเอ้ยเล่ม6ให้กูยังวะแม่ง แบบรอนานมากแล้วนางทิ้งปมมาเยอะ แต่เอาจริงๆก็คือโคนันก็ทิ้งปมมาเยอะเหมือนกัน ใครแก้ปมได้แล้ว ทุกวันนี้อากาอิกับอาโมโร่ยังไม่ดีกันเลย แต่แบบ นี่คิดว่าแบบ ถ้าดีกันได้ก็ต้องดีกันได้แบบ ที่อาโมโร่แบบยอมรับ ว่า ไม่สามารถปกป้องเพื่อนได้ แต่สำหรับอาโมโร่อ่ะคือมีคำถามว่าทำไมอากาอิถึงปกป้องเพื่อนตัวเองไม่ได้ อะไรเงี้ย ซึ่งเพื่อนคนนั้นก็คือแฟนเราค่ะก็คือ โมโรฟุชิฮิโรมิสึ เป็นคน อบอุ่นทำอาหารเป็นเล่นกีตาร์ได้ โคตรโคตร perfect เออ นางอ่ะเป็นคนหน้าเด็กมากนะเอาจริงนางก็เลยไปนวด ให้ดูแบบภูมิฐานขึ้น เอ็นดูอ่ะแต่แบบ ฮิโรมิสึจะเป็นคนที่แบบสมมติน้องเลสช่วงแรกๆอ่ะที่อ้าวกู spoil เฉย อ่ะ ขึ้น warning นะครับ spoil ก็คือเหมือน น้องเลกับมัตสึดะจินเป ที่ซาโต้เคยชอบอ่ะคดีระเบิดอ่ะ แบบ ไม่ค่อยถูกกันแรกๆอ่ะแบบแม่งนายเกลียดตำรวจแล้วจะเป็นตำรวจทำไมคือน้องเลก็แบบคือน้องเลอยากเป็นตำรวจแต่มาสึดะเกลียดตำรวจมาก แบบแม่งเอ้ย ตัวเองอ่ะอยากเป็นตำรวจเพื่อแบบเพื่ออะไรสักอย่าง เกือบหลุดเกือบหลุด <laughs> เกือบหลุด spoil ทั้งหมด แม่งก็ตีกันบ่อยมากแล้วคนที่ทำแผลให้ก็คือฮิโรมิสึ น้องเลก็จะ feel แบบไปนั่งรอฮิโรมิสึแล้วก็แบบ ฮิโรมิสึก็จะบ่นว่าเป็นแผลอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย โอ้โห แล้วก็แบบ แต่ว่า คือบอกก่อนว่าเพื่อนอะมี5คนในทีมนี้ มี5คนแล้วก็ ตายหมดแล้วเหลือน้องเลคนเดียว <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นช่วงที่หายไปก็เนี่ยแหละประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรพิเศษมาก ไม่ค่อยได้วาดรูปเลยแต่ว่าก็เล่นเกม ดูหนังโอ้แล้วก็ช่วงนี้กำลังรวบรวมตอนโคนันเนาะ ก็ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวแปะไว้ให้ แล้วถ้ามันแบบ มัน process มัน ครบ1,000ตอนเมื่อไหร่ก็คง <laughs> แบบก็คงดีอะตอนนี้ทำไปได้นิดหน่อยๆ ตัวละครโคนันโคตรเยอะแบบ ตอนนึงแบบเกือบ10ตัวอะไรเงี้ย ก็แอบเหนื่อยอยู่เหมือนกัน แต่ว่า นั่นแหละ เดี๋ยว ตัว Sheet โคนันเนี่ยเผื่อแบบเราทำไว้เผื่อแบบบางทีเราแบบ มันมีคนที่เขาหาตอนแล้วเขาอยากได้ keyword เราก็จะพยายามรวบรวม keyword ในตอนนั้นไว้อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเวลา search อ่ะมันจะได้แบบขึ้นมาว่าแบบ มีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องประมาณนั้น ก็ทำวิธี search ไว้ให้แล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเหลือแค่ว่าเราเขียนข้อมูลลงไป ซึ่ง <sighs> ก็อีกสักพัก โอเค ประมาณนี้ วันนี้มาอัปเดตเท่านี้ ส่วนพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะเล่นเกมไหม อาจจะมาเม้าท์มอย หรืออาจจะมาวาดรูป เพราะว่า มีรูปที่ยังวาดไม่เสร็จ ต้องทำเป็นวิดีโอ เป็น ก็ไม่ได้ทำเป็น motion แต่ว่า ทำเป็น scene แล้วแบบ switch scene เฉยๆ แค่นั้นประมาณนั้น พวกนี้อาจจะเป็น content art หรือ content เล่นเกมก็ เดี๋ยวดู หรืออาจจะไม่มาเลย ไปแหละ